ขออนุญาตห่อมักสีดาแบบดีที่สุดในฉบับสวนฝรั่งลุงวีบรรณสวงนะครับผม ให้เกษตรมือใหม่เบิ่งเพื่อจะเอาไปเฮ็ดตามนะครับผมเพราะว่าบ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับผม หงเป่าสือนะครับผมเริ่มจะติดหน่วยหลายนะครับผมนี่นี่ก็แม่นหน่วยหน่วยเต็มเลยนะครับผม หน่วยที่เราจะห่อนะครับผมหน่วยประมาณเหรียญห้าเหรียญสิบแต่ว่าถ้า ฤดูร้อนนะครับผมแดดร้อนแห้งๆนี่ ใหญ่กว่าเหรียญบาทนิดนึงนี่เราก็สามารถห่อได้นะครับผมเพราะว่าหงเป่าสือนะครับผมเขา ขวนเหนียวอยู่แล้วนะครับผมมันจึงจะ ห่อประมาณนี้ก็ได้นะครับผม ยืนพื้นนี่ซ้ำประมาณเหรียญห้า เหรียญห้านะครับผมที่สวนผมแต่ว่าถ้าฤดูร้อนแห้งๆนี่ เหรียญบาทประมาณเหรียญบาทใหญ่กว่าเหรียญบาทนิดนึงนี่ยังบ่ฮอดเหรียญห้าผมก็ห่อนะครับผมแล้วทีนี้เราจะห่อลูกใดนี่ระหว่างลูกซี้ขึ้นหรือลูกซี้ลงนะครับผม ทางสวนนะครับผมบ่ได้เกี่ยวกับลูกซี้ขึ้นลูกซี้ลงเราเลือกหน่วยที่มันงามที่สุดครับผมเช่นว่าหน่วยนี่มันบ่งามนะครับผมเราก็จะเด็ดถิ่มนะครับผม นี่นะผมหน่วยนี่ก็จะประมาณซ้ำซ้ำเหรียญบาทเลยนะครับผม ใหญ่กว่าเหรียญบาทนิดเดียวนี่เกือบๆซ้ำเหรียญห้านี่ยังบ่ซ้ำดีนะครับผมหน่วยนี่ ฤดูแดดร้อนแล้วเราก็สามารถห่อได้เพราะว่าขวนเขาเหนียวอยู่แล้วนะครับผมลูกนี้มันซี้ขึ้นเทิงเลยนะครับผมที่เราจะห่อแล้วที่นี่นะครับผมขวนเขาหลายๆนี่ เราจะบ่เด็ดออกนะครับผมเราจะเอาไว้จังซี่เลยถ้ามันมีเพลี้ยเราแนมเบิ่งมีเพลี้ยหรือว่ามีมดตัวน้อยๆเราจะเอาแปรงนี่ถูนิดเดียวนะครับผม ถูนิดเดียวเพียงแค่นี้นะครับผมใบนี้เราจะเอาออกก็ได้ครับผมนี่ให้มันเหลือประมาณส่ำนี้นะครับ ที่นี่นะครับผมถุงในการห่อนะครับผมในฉบับสวนฝรั่งลุงวีบรรณสวงที่ว่าห่อแบบดีที่สุดนะครับผม ถุง ถุงใสนะครับผมหกคูณสิบสี่กาเล็กหน่อยนะครับผมห่อตะปูสามนะครับผมทิ่มหูมันนี่นิดเดียวบ่เฮ็ดหูใหญ่นะครับผม แต่ก่อนเนี่ยผมใส่กรรไกรตัดเอาแมลงมันเข้าไปได้นะครับผมผมก็เลยใส่แค่นี้นะครับผม ทางสวนนี่ลองทุกแบบนะครับผม ลองทุกแบบได้ผลแล้วนะครับผมจึงออกคลิปเพื่อที่จะให้เกษตรมือใหม่บ่ได้เสียเวลานะครับผมเฮ็ดแล้วจะได้ประสบความสำเร็จเลยนะครับผม ที่นี่เวลาเฮาห่อนะครับผมเพราะว่าแต่ละสวนเนี่ยเพิ่นจะจะมีสูตรห่อ ของแต่ละสวนนี่หลายแบบไอ้ส่วนมากเพิ่นจะห่อเฉพาะขวดมันนะครับผมเพิ่นจึงจำเป็นเฉพาะ ห่อเฉพาะลูกมันสีลงนะครับผมแต่ว่าถ้าห่อในรูปแบบผมนะครับผมลูกมันตั้งขึ้นเฮาก็ห่อได้นะครับขวนก็บ่เบิดเพราะว่าเฮามัดเบิดง่าเลยนะครับผมเฮาไขว้กันจังซี่นะครับผมเบิดง่านะครับผมเฮาจังค่อยเกี่ยวมาจังซี่ เกี่ยวมาจังซี่ทีนึงแล้วมา มารอบขวนเทิงๆแล้วก็มัดเทิงๆอีกรอบนึงนี่นะครับมัดแบบแน่นนะครับผมทีนี้เพื่อบ่ให้มดเข้าไปนะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมทางสวนนะครับผม จังค่อยจะเอากระดาษทับเขาทีหนึ่งนะครับผมที่นี่นะครับผมผมก็จะแม็กโดยกระดาษ ที่เราหาซื้อได้ง่ายๆกระดาษของมันไก่นะครับผมมันขาวดีมันขาวสะอาดนะครับผมเฮ็ดให้หน่วยมักซิดานี่ขาวสวยงามนะครับผม ในบางครั้งนี่ถ้าแดดบ่ฮ้อนแห้งผมก็จะเอาเพียงแผ่นเดียวนะครับผม แต่ว่าถ้าช่วงฤดูใดแดดมันฮ้อนแห้งนี่ผมก็จะห่อสองแผ่นนะครับผมอันนี้แผ่นเดียวนะครับผมเนี่ย แผ่นเดียวนะครับผมเราก็จะเสียบเข้ามานี่นะครับผมแล้วเนี่ย นี่ สูตรฉบับของทางสวนห่อนะครับผมจากที่ห่อมาหลายๆแบบนะครับผมเราก็จะใช้แม็ก แม็กไว้นะครับผมเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยครับผม นี่คือสูตรฉบับนะครับผมเอ่อถ้าถ้าด้านนี้นะครับผมถ้าเฮาย่านแดดส่องเนี่ยก็จะแม็กไปไว้อีกที่หนึ่งก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ทางสวนจะห่อแบบสีนะครับผมที่เรียกว่าสูตรดีสุดๆซึ่งเมื่อก่อนนะครับผมก่อนผมจะห่อนะครับผมผมจะสีดไอ้ เสื้อ บี เอส แล้วก็ผสมน้ำส้มควันไม้ใส่ลูกมันนะครับผมทำให้มักซิดามันนี่เพิ่มความอร่อยของมันนะครับผมแล้วก็ให้หน่วยมันสวยงามแต่ที่นี่ผมเปลี่ยนใหม่ผมบ่สีดนะครับผมไอ้เนื่องจากว่าไอ้บางครั้งนะครับผมเวลาไปโดนๆแล้วมันเกิดน้ำอยู่ข้างในครับผมมีน้ำหลายแล้วทำให้มักซิดาเฮาเน่าได้นะครับผม เพราะว่าถึงแม้ว่ามักซิดาเฮาจะบ่สีดอีหยังนะครับผมเฮาจะบ่สีดอีหยังเฮาห่อเลยนี่มักซิดาเขาจะมีการคายน้ำในตัวนะครับผมมันจะมีน้ำอยู่นี่จักหน่อยนะครับผม หลายท่านก็เลยสงสัยว่าขนาดเฮาห่อเลือกหน่วยที่งามที่สุดห่อแบบดีสุดแล้วมักซิดาเป็นหยังคือเน่าได้นะครับผมเนื่องจากว่านี่มักซิดามันมีการคายน้ำในตัวครับแล้วก็อีกประการหนึ่งเวลาหดน้ำนะครับผม ถ้าเฮาห่อมักซิดานี่เต็มต้นนะครับผมถ้าเฮาหดน้ำให้มันเปียกชุ่มเบิดเลยนี่ เปียกกระดาษพร้อมนะครับผมเปียกแล้วน้ำมันมีโอกาสเข้าไปข้างในนี่น้ำมันขัง โอกาสมักซิดาเน่านี่มันก็มีเหตุประการหนึ่งผมเพราะว่าองค์ประกอบมักซิดาหน่วยจะงามนี่มีหลายปัจจัยนะครับผมเร่งปุ๋ยหวานเกินไปก็แม่นนะครับผม มีหลายประการแต่ว่าทางสวนนี่ลองทุกแบบนะครับผม นี่ครับผมนี่คือสูตรฉบับของทางสวนฝรั่งลุงวีบรรณสวงนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตห่ออีกหน่อยหนึ่งหงเปาสือนะครับผมที่เขาว่าหลายๆสวนบอกว่ามันบ่ติดหน่วยนะครับผมนี่ครับผมเริ่มจะมีหน่วยเห็นหลายแล้วครับนี่ก็คือหงเปาสือนะครับผมนี่ เริ่มติดหน่วยหลายแล้วผมจะเริ่มเอาหน่วยเข้าไว้แล้วนะครับผม ขวนมันนี่เฮาบ่เอาออกเบิดนะครับผมเฮาบ่เอาออกเบิดนี่ใบนี้นะครับผมนี่เฮาจะเอาออกก็ได้ถ้าฤดูร้อนนี่เฮาบ่เอาออกก็ได้นะครับผมใบนี้เพื่อให้มันบังแดดอีกทีหนึ่งนะครับผม เช่นเคยนะครับผมกระดาษผมเจาะหูไว้เรียบร้อยนะครับผม ที่ใส่ตะปูสามเจาะเจาะหูนะครับผมถ้าเฮาบ่มีตะปูสามนะครับผมเฮาจะเอาไอ้ ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะครับผม ทิ่มหูมันเข้าไปนี่สามหูนะครับผมแล้วก็มัดขวนให้เก่านะครับผม มัดขวนเช่นนี้นะครับผม ฝรั่งหงเปาสือนะครับผม ผมทำหน่วยขายหลายปีแล้วนะครับผมผมจัง ตอนกิ่งออกให้พี่น้องขายอีกทีหนึ่งจังว่าต้นพันธุ์ผมมันขายดีนะครับผมเพราะว่าผมตอนจากสวนโดยตรงนะครับผมแล้วก็เฮ็ดมังสีดาก็หลายปีนะครับผมแล้วก็ บ่ได้หวงวิชานะครับผม แต่ละสูตรแต่ละวิธีนี่ผมก็จะบอกลูกค้าบัดลูกค้าก็เลยเขา เขามาหาหลายนะครับผมแล้วผมก็ยินดีแล้วก็ มีความยินดีที่แนะนำลูกค้าโดยเฉพาะเกษตรมือใหม่นะครับผมอยากรู้วิธีใดนะครับผมผมมีความยินดีให้คำแนะนำนี่ฟรีนะครับผมผมมีความสุขในการแนะนำลูกค้านะครับผมผมก็เลย บ่หวงวิชานะครับผมประมาณนี้นะครับผม หงเป่าสือเดี๋ยวผมจะขออนุญาตถ่ายเบิ่งไกลๆนะครับผมว่าหน่วยเขานี่หลายประมาณขนาดไหนนะครับผมหงเป่าสือนะครับผมหลายหลายต้นนะครับผม สำหรับต้นนี้นะครับผมที่ผมห่อไปสองหน่วยนี่แต่ที่จริงนี่หน่วยยังหลายเลยครับผม นี่ก็แมนนะครับผมหน่วยหนึ่ง ต้นนี้ก็แมนนะครับผมนี่ก็แมนนะครับผมนี่ก็แมนนะครับผม นี่ก็แมนนะครับผมในต้นเดียวแล้วก็ แท่งดอกนะครับผม ที่จะเกิดลูกใหม่นี่ก็อีกหลายนะครับผมเป่าสือนะครับผมเนี่ยครับผม ฝรั่งอันดับสวนหนึ่งของสวนนะครับผม ดอกก็ยังอีกเต็มต้นนะครับผมเนี่ย ดอกก็ยังอีกเต็มบนนี่ทุกต้นนะครับผมบ่บ่แม่นเพียงแค่ต้นนี้นะครับผม ต้นนี้ก็หลายนะครับผมนี่ให้ ให้ทุกท่านนี่เบิ่งหลายๆต้นนะครับผมเห็นบ่หน่วยเขานี้เต็มต้นนะครับผมเนี่ย ดอกนี้ดอกนี้เต็มต้นเลยหน่วยต้นนี้ก็คือกันนะครับผมเนี่ย เต็มต้นนะครับผมทุกการแทงยอดนะครับผม หน่วยเขาก็จะติดแล้วก็ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับผมเนี่ย เต็มต้นนะครับผม นี่ครับผม ดอกที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับผมเต็มต้นนะครับผม นี่หน่วยเขานะครับผมแต่เขาบ่ได้เอาเบิดทุกหน่วยนะครับผมเขาจะเลือกนี่ นี่หน่วยเขานะครับผมกำลังพอห่อ หน่วยนี่ก็ห่อได้นะครับผมถ้าฤดูแล้งเพราะว่าหงเป่าสือนี่ ขวนข้าวเหนียวอยู่แล้วนะครับผมโปรดสังเกตนะครับผม โปรดสังเกตความดกของเขานะครับผมจะไม่ให้ปลูกได้อย่างไรนะครับผมนะ หลายนะครับผม นี่หน่วยของเขานี่ ซ้ำนี่นะครับผมกำลังพอดีห่อนะครับผมเขาเลือกหน่วยงามที่สุดนะครับผม นี่ครับผม หน่วย ความดกของเขานะครับพี่น้อง ที่ว่าหงเป่าซื้อโบตีหน่วยนี่โปรดสังเกตนะครับพี่น้อง โปรดสังเกตนะครับผมต้นนี้เขียวสวยงามนะครับผม นะดอกกำลังเต็มต้นนะครับผมกำลังจะออกดอก แห้งยอดออกนี้อีกหลายนะครับผมหงเป่าสือนะครับผมเนี่ย แล้วก็ ที่สำคัญไปกว่าหันนะครับผมผมว่า ปลูกมักซิดานะครับผม เฮาม่วนแล้วก็เฮามีความสุขกับมันนะครับผม เฮาได้อยู่กับธรรมชาติเฮาคอยได้เรียนรู้โดยเฉพาะ คือสวนผมนะครับผมเฮ็ดปลอดสารพิษนะครับผมมันอยู่กับธรรมชาติอยู่แต่ละมื้อนี่ผมจะคลุกคลีอยู่กับหมึกสีดาเนี่ยนะครับผม ถึงแม้ว่าเฮาบางครั้งนี่เฮาจะเฮ็ดงานเมื่อยนะครับผมแต่ว่าเฮาก็มีความสุขนะครับผม สุขในแบบชาวสวนของเฮานะครับผมนี่ครับผม นี่เฮ็ดหมักสีดาหลายปีผมก็เลย บ่ปลูกอย่างอื่นนะครับผมผมก็เลยปลูกตั้งแต่หมักสีดาเนี่ยนะครับผม ปลูกหมักสีดาที่แรกนะครับผมผมปลูกหลายสายพันธุ์นะครับผม ที่แรก แต่ว่าต่อไปต่อมาแล้วพันธุ์ไหนมันบ่ใช่นะครับผมผมก็ยุติการตอนยุติการขยายพันธุ์นะครับผมก็จะเลือกตั้งแต่พันธุ์มันที่ใช่นะครับผม นี่ครับผมเหลือบ่กี่สายพันธุ์แล้วนี่ครับผมใบแดงผมก็มีหลายตอนแรกผมว่าจะขยายใบแดงนี่ผมเบิ่งแล้วนะครับผมเขาระบบรากเนี่ยเขาเดินช้านะครับผม นะครับผม ครับผม ทุกท่านนะครับผม อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมสวนนะครับผม มาได้ตลอดนะครับผมเพียงแต่ว่า ต่างจังหวัดหรือว่าทางไกลนี่ก่อนจะมานะครับผม โทรบอกผมก่อนนะครับผมเพื่อท่านจะบ่ได้เสียเวลาเพื่อบางที่ผมไปธุระนะครับผม จะเข้ามาเยี่ยมชมสวนซื่อๆนะครับผมมาปรึกษาข้อมูลหรือว่ามาศึกษาข้อมูลนะครับผม วิธีการต่างๆนะครับผมผมก็ยินดีให้คำแนะนำฟรีครับผมบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังขอเพียงมาเยี่ยมชมสวนขอเพียงมา ปรึกษามาสอบถามข้อมูลมาเยี่ยมชมสวนนี่แค่นี้ผมก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วครับผมสวนผมนะครับผมเพราะว่าผมว่า ปลูกมักซิดาแล้วนะครับผมม่วนแล้วก็มีความสุขนะครับผมเฮาจึงบ่เบื่อหน่ายที่จะแนะนำลูกค้านะครับผม วิธีการสูตรนั้นสูตรนี้นะครับผมสุดท้ายนะครับผมมักซิดานะครับผม ที่เขาจะ ติดน้อยได้หลายหรือว่าเขาจะงามหรือว่าโรคเขาก็จะบ่ค่อยมีนะครับผมหัวใจหลักของมันก็คือตัดแต่งกิ่งเด็ดยอดรีใบ รีใบให้น้ำให้ปุ๋ย อยู่เป็นประจำนะครับผมบำรุงเขาอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเขาก็ติดหน่วยได้นะครับผมมักซิดาผมว่า ทุกสายพันธุ์นะครับผมถ้าเฮาปลูกนะครับผม บ่ผิดหวังจักสายพันธุ์นะครับผมแต่ว่าสวนผมนี่ผมได้ลองหลายสายพันธุ์แล้ว มันสามารถนี่ทำเงินได้ทุกสายพันธุ์นะครับผมแต่ว่าหลักๆสวนผมนี่เลือกแต่ตัวที่มันตอบโจทย์ที่สุดนี่คือหงเปาสือกับหงจวนสือเท่านั้นแต่ว่ามักซิดานะครับผมสามารถทำเงินได้ทุกสายพันธุ์นะครับผมหรือแม้แต่มักซิดากิมจูนะครับผมเมื่อก่อนนี่ผมก็เคยปลูกแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมถอดออกซื่อๆนะครับผมถอดออกเบิดนะครับผมโดยว่าราคาเขาถูกซื่อๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเฮาบ่ติดตรงเวลาเฮาไปขายแล้วราคาถูกนะครับผมมักซิดากิมจูมันก็สามารถทำเงินได้หลายเด้อครับผมมันก็สามารถเฮ็ดให้เฮาม่วนได้ ทุกอย่างนะครับผมการทำเกษตรนะครับผม ในที่แรกนะครับผมปีสองปีนี่มันบ่ประสบความสำเร็จเลยเด้อครับผม เราจะต้องเจอปัญหาในหลายๆอย่างนะครับผมเมื่อเราผ่านจุดนั้นมาได้แล้วนะครับผมแก้ปัญหาได้แล้วนะครับผมเราจะมีความสุขกับมันนะครับผม ถึงแม้ว่าคือผมนี่จะบอกว่าเก่งแล้วนะครับผมผมก็บ่ได้เก่งเบิดนะครับผมบางอย่างนี่ผมก็แก้ไขบ่ได้มันก็ยังมีอยู่แต่ว่าเราก็ คอย เรียนรู้กับมันไปคอยมีความสุขกับมันไปนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเฮ็ดปลอดสารพิษนะครับผมเฮ็ดปลอดสารพิษนี่ถ้ามันเกิดโรคนะครับผมมันจะแก้ไขยากแน่นะครับผมบ่คือเราใส่เคมีนะครับผมถ้าเราใส่เคมีนี่ถ้ามันเกิดโรคนี่เราแก้ไขอาจจะเห็นผลเร็วแต่ว่าถ้าเฮ็ดปลอดสารพิษนะครับผมมันจะใช้เวลาดนนะครับผมมันจะเสียเวลาในจุดนี้ดนถ้าปลอดสารพิษถ้ามันเป็นโรคแล้วนะครับผมมันจึงเน้น การริใบเด็ดยอดตัดแต่งกิ่งการตัดหญ้าการทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาให้แดดนี่ส่องทั่วถึงนะครับผมโรคมันก็จะบ่ค่อยเป็นต้นไม้ก็จะเขียวสวยงามแล้วก็จะใหญ่ได้เร็วนะครับผมติดหน่วยก็จะเฮ็ดให้มันดกได้นะครับผม สวนผมนะครับผมสวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วงนะครับผมอยู่ใกล้กับตลาดสดเทศบาลบ้านนาส่วงติดวัดนาส่วงใต้สวนมันตั้งอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมไปมาง่ายๆนะครับผมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับผมเข้าไปเปิดเบิ่งใน Facebook สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วงหรือว่าช่อง YouTube สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วงนะครับผมได้ตลอดเวลานะครับผมวิธีการต่างๆนะครับผมกราบสวัสดีครับผม